เมืองที่เราอยู่ทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆ ตามธรรมชาติใช่ไหมคะ มันต้องมีคนคอยออกแบบ วางแผนกำกับดูแลอยู่เบื้องหลัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าคนที่ทำหน้าที่นักผังเมืองเนี่ย จริง ๆ แล้วบทบาทความรับผิดชอบของเขาเป็นยังไงกันแน่ โดยเราจะอ้างอิงจากเอกสารมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของไทยเลยนะคะ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับที่สูงๆเลย
ใช่ครับ เอกสารฉบับนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวเลยนะ ที่บอกว่านักผังเมืองต้องทำอะไรได้บ้าง ต้องมีความรู้เรื่องอะไร แล้วก็ต้องมีทักษะแบบไหน เพื่อจะ gestalten หรือว่ากำหนดภาพอนาคตของพื้นที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่ ทั้งในเมือง ทั้งในชนบท ซึ่งพอมาดูรายละเอียดแล้วเนี่ย มันซับซ้อนแล้วก็สำคัญกว่าที่หลายคนคิดเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากภาพรวมกว้างๆก่อนนะคะ งานหลักๆก็คือการวางแผน สำรวจ แล้วก็จัดทำผังประเภทต่างๆ อย่างเช่น ผังเมืองรวม ผังเมืองเฉพาะใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดิน ระบบคมนาคมขนส่ง สาธารณูปโภคต่างๆอ้อยังมีเรื่องการออกแบบ ปรับปรุงพื้นที่ด้วย ที่น่าสนใจคือมันมีหลายระดับเลยตั้งแต่ปฏิบัติการไปจนถึงชำนาญการ ชำนาญการพิเศษแล้วก็เชี่ยวชาญ ความต่างของแต่ละระดับนี้มันอยู่ตรงไหนหรอคะ
หลักๆ เลยนะครับ คือความซับซ้อนกับความรับผิดชอบที่ต่างกันไปครับ อย่างระดับปฏิบัติการเนี่ยอาจจะเน้นทำงานตามแนวทางที่มีคนวางไว้แล้ว เช่นรวบรวมข้อมูลสำรวจพื้นที่ หรือว่าช่วยจัดทำผังเบื้องต้นอะไรแบบนี้ แต่พอเป็นระดับชำนาญการขึ้นไป อันนี้จะต้องเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลที่มันลึกขึ้น ต้องประเมินผลกระทบได้ หรืออาจจะต้องเริ่มให้คำแนะนำเบื้องต้นได้บ้างแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วถ้าเป็นระดับที่สูงขึ้นไปอีกล่ะคะ อย่างชำนาญการพิเศษหรือว่าเชี่ยวชาญ อันนี้คงไม่ใช่แค่ทำตามแผนแล้วมั้งคะ
แน่นอนครับ ระดับนั้นคือต้องมองภาพใหญ่แล้ว ต้องคิดเชิงนโยบายเลย อย่างเช่นการกำหนดทิศทางการวางผัง การพัฒนามาตรฐานทางวิชาการใหม่ ๆ หรือว่าการให้คำปรึกษาที่มันซับซ้อนมากๆกับหน่วยงานอื่น บางทีอาจจะต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหาที่ยากๆ หรือว่าริเริ่มโครงการใหญ่ ๆ เลยด้วยซ้ำ แล้วก็มีเรื่องที่สำคัญมากๆอีกเรื่องคือ การส่งเสริมและก็จัดการกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน เพราะว่าผังเมืองที่ดีเนี่ยมันต้องตอบโจทย์คนในพื้นที่ด้วยนะครับ
ฟังดูแล้วงานนี้มันไม่ใช่แค่งานเขียนแบบขีดขีดเขียนเขียนบนแผนที่อย่างที่เราคิดเลยนะคะเนี่ย มันคือการผสมผสานศาสตร์หลาย ๆ แขนงมาก ๆ เลย
ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมากในเอกสารนี้คือขอบเขตความรู้และก็ทักษะที่ต้องการมันกว้างขวางจริง ๆ นอกจากความรู้หลักๆ ด้านผังเมืองสถาปัตยกรรม หรือสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องตามที่กพหรือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนกำหนดไว้นะครับ ยังต้องรู้เรื่องกฎหมายเยอะมาก
กฎหมาย
ใช่ครับ ทั้งกฎหมายควบคุมอาคาร กฎหมายผังเมืองเอง กฎหมายสิ่งแวดล้อม เรียกว่าต้องรอบด้านพอสมควรเลย
อ่ะแล้วก็มีเรื่องการประเมินผลกระทบด้วยใช่ไหมคะ อย่าง EIA หรือ HIA ที่เราได้ยินกันบ่อย
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ต้องเข้าใจหลักการ แล้วก็ต้องนำผลการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA หรือผลกระทบทางสุขภาพ หรือ HIA เนี่ยมาใช้ประกอบการวางแผนด้วย มันคือการมองไปข้างหน้าครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ที่น่าสังเกตอีกอย่างในเอกสารนะครับ คือมีการระบุว่าต้องมีความรู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
ๆ อืม
อันนี้มันชี้ให้เห็นว่าการวางแผนเนี่ยต้องคำนึงถึงความสมดุล ความพอประมาณ แล้วก็ความยั่งยืนด้วย ไม่ใช่เน้นแต่การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างเดียว
แล้วทักษะด้านอื่นๆล่ะคะ นอกจากความรู้เฉพาะทางแล้วมีอะไรที่จำเป็นอีกบ้างคะ
มีครับ และสำคัญไม่แพ้กันเลย คือพวกทักษะด้าน soft skills นะครับ อย่างการประสานงาน การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม เพราะอย่างที่บอก นักผังเมืองต้องคุยกับคนเยอะมาก ทั้งชาวบ้าน หน่วยงานรัฐ เอกชน ต้องบริหารจัดการโครงการให้มันเดินหน้าไปได้ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้คือ ต้องใช้คอมพิวเตอร์กับเทคโนโลยีสารสนเทศเก่งด้วย
อ๋อ ค่ะ
ครับ สมัยนี้ต้องวิเคราะห์ข้อมูล ทำแผนที่ดิจิทัล นำเสนอผลงานด้วยเครื่องมือที่มันทันสมัย
โอ้โห ฟังดูแล้วบทบาทของนักผังเมืองนี่ มันเหมือนเป็นวาทยากรหรือผู้ควบคุมวงออร์เคสตราของเมืองเลยนะคะเนี่ย คือต้องรู้ทั้งเรื่องเทคนิค กฎหมาย สังคม เศรษฐกิจ แล้วยังต้องมีทักษะในการจัดการคน จัดการข้อมูลอีก
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพดีครับ เพราะว่าการวางแผนเมืองที่ดีเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อทุกคนจริง ๆ มันคือการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีกำหนดทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมให้มันสมดุลกัน การวางผังที่มองการไกล มันจะช่วยลดปัญหาความขัดแย้งในการใช้ที่ดิน ลดต้นทุนในการพัฒนา แล้วก็สร้างเมืองที่น่าอยู่ได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ครับ
สรุปได้ว่าเมืองที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ มันผ่านกระบวนการคิด การวางแผน การจัดการที่ซับซ้อนมากๆ โดยมีนักผังเมืองเป็นเหมือนกลไกสำคัญอยู่เบื้องหลังนั่นเอง
ใช่เลยครับ และประเด็นที่ผมว่าน่าชวนคิดต่อไปนะ ก็คือ ในยุคที่โลกเรากำลังเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่ดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หรือสังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบ การเข้ามาของเทคโนโลยีเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City อะไรพวกนี้ มาตรฐานและบทบาทของนักผังเมืองที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันจะต้องปรับตัวหรือว่าจะต้องพัฒนาไปในทิศทางไหนต่อ เพื่อให้พวกเขาสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ แล้วก็สร้างสรรค์เมืองที่มันพร้อมสำหรับอนาคตได้อย่างแท้จริง อันนี้น่าคิดครับ